อัสสลามุอะลัยกุม บังซอและเนาะ
บังซอและครับ
นี่ก็ผมเห็นในงานมัสยิดหลายงานแล้วเนาะ
ใช่ เห็นทุกงานเลยครับ มาขายน้ำมันแก้เข็ดแก้เมื่อย มือชา เท้าชา ท้องขึ้นท้องเฟ้อนี่ ปวดท้องปวดฟันได้หมดเลยครับ
ครับผม มีน้ำมันประเภทไหนบ้างไหม
เป็นสมุนไพรแท้เลยครับ นี่ครับ
นี่ครับ
ท้องขึ้นท้องเฟ้อ แพ้ยา แพ้สารเคมีได้หมดเลยครับ
อ๋อ เนาะ นี่
ดารุณอาชบับนะ อัลลอฮ์ให้หายครับ
จะ อินชาอัลลอฮ์เนาะ
ครับ ครับ
นี่ ผม ก็ดูหน่อย มีแบบไหนบ้างแบบนี้
เนี่ยมีสีน้ำมันเขียวกับน้ำมันเหลือง หญ้าทะเลทรายครับ สมุนไพรครับ
นี่เป็นแบบนี้เนาะ
เป็นหญ้าทะเลทรายที่ว่ามันตายแล้วฟื้นเนี่ย เอามาเคี่ยวทำยาครับ ผมนี่เอามาเคี่ยวจริงๆ เลย ใส่สมุนไพรจริงๆ หลายชนิด
อ๋อ บังเคี่ยวเองเนาะ
เคี่ยวเอง ทำเองครับ เป็นสมุนไพรเกือบ 20 ชนิดครับ
นี่ แล้วดู นี่
แล้วจะรู้ว่าสมุนไพรของบังหวงเวาะนี่
โอ้
ผ่านเลย ปวดบ่า ปวดข้อ หัวคงหัวเข่านี่ทาฟรีครับ ถ้าปวดหัวเข่านี่ทาหัวเข่าแล้วลากมาที่ข้อพับ เส้นใต้ข้อพับครับ
นี่ ร้อนดีแล้ว
ร้อนแล้วมันมาเย็น สมุนไพร
เนาะ
ไม่เหนียวไม่เปื้อนเสื้อผ้า ไม่เหมือนน้ำมันหมู ไม่เหมือนครีมโลชั่น ไอ้นี่สมุนไพรแท้เลยครับ
สมุนไพรแท้ บังทำเองใช่ไหม
ทำเองครับ ทำเอง
บังทำมากี่ปีได้ครับเนี่ย
ทำมา 5-6 เดือนแล้ว ครึ่งปีได้แล้วครับ
ขายอยู่ที่ไหน
ขายอยู่ตลาดนัดก็ขาย ตามงานมัสยิด
เนาะ
ไปหลายที่ครับ
อ๋อ
ไปหลายจังหวัด
นี่
สรรพคุณนี่ชัดเจนเลยพี่น้องถ้าเอาไปใช้นี่ได้ผลแน่นอนแหละ
ตามนี้ครับ
อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์เนาะ นี่
พี่น้องเข็ดเมื่อยทาฟรีพี่น้อง ปวดบ่า ปวดเอว ปวดขามาเร็วทาฟรี
นี่
ถ้าปวดขานี่ 3 นาทีนี่ ปวดเอวมานี่ นี่ ตาย นั่งก็ได้ ปวดหัวนี่
ปวดหัวครับ
เผื่อดารุณอาชบับ อัลลอฮ์ให้นะ พี่น้องเรา ปวดต้นคงต้นคอ เดี๋ยวเอวสักหน่อยนะบังนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
เอวยังดี
อย่า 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 ท้องขึ้นท้องเฟ้อไมเกรนได้หมดเลยนะบังนะ แพ้ปูนแพ้สารเคมี เดี๋ยวผมใส่ไว้
นี่ คนนี้ถ่ายเอวนะ เป็นไงบ้างบังนี่
ท้องขึ้นท้องเฟ้อ
รู้สึกยังไงบ้างนะ
เลยครับบัง
ร้อนร้อนไหม
ร้อน
ถ้าท้องขึ้นท้องเฟ้อนะ ถ้าปวดหัวเข่านะบัง ถ้าหัวเข่าลากข้อพับ อินชาอัลลอฮ์ ดารุณอาชบับ เอวสักหน่อยไหม นิดเดียวนี่ สักหยดสองหยดนี่รู้เลย
ร้อนแล้วเนาะ
มันร้อนแล้ว เดี๋ยวมันมาเย็นครับ มันเป็น ไอ้นี่เป็นสมุนไพรแท้เลย ไม่ผิดหวัง เพราะว่าที่ขายมานี่ผมส่งไปเกือบ 10 จังหวัดแล้ว
นั่นนะ
เกือบ 10 จังหวัดแล้ว ไม่ใช่ว่าจังหวัดเดียวนะ เดี๋ยววันจันทร์วันอังคารนี่ก็สตูลสั่งอยู่ 50 ขวด
บังนี่คนที่ไหนอะ
ผมเดิมๆ คนจังหวัดสตูลครับ
สตูลนะ มาอยู่นครเนี่ยเหรอ
มาอยู่นครมะ ผมคนนครปากยา
อ๋อ คนปากยา
ปากยา ท่าซัก
ก็คือยานี่ทำที่ปากยาเลยนะ
ผมทำอยู่ที่ปากยา หมู่ 7
หมู่ 7 นะ
ครับ